พี่น้องหูปลาไหลเด้อพี่น้องนี่
ผู้ทางคุณละ
ฮะ
ถึงแล้ว
ฮะเอาถึงแล้วแท้
ถึงแล้ว ไอ้มาแม่มาเบิ่งพี่น้อง
ใส่ใส่ใส่
มันบัง
พ่อพ่อพ่อ
มาแล้ว
โจกพ่นใจเหลี่ยม
แล้ว
ใส่
เหลี่ยม
เฮ้ยหลุด
ฮะ
หลุดแล้ว
รุ่นซ้ำนี่ไหมซ้ำนี่แน่
โอ้ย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 หาง
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หาง
หางหางหาง
ออกเด้อ
บาดเด้อ
หางหางแม่น้องไประวังอยู่
นั่นน้ำปูดปูดเห็น
มาเบิ่ง
อุ้ยนั่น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 โอ้ย
บ่
ว้ายมาแล้วมาแล้ว
พี่น้องลัดลัดลัดแม่น้องไปลัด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับวัยรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับพร้อมทีมงานจุดใหญ่
จ้า
หลายผู้หลายคนมื้อนี้สามไม้นี่1,000ครับ แต่ว่าก่อนนี่คือสิมาสูบให้มันลดลงประมาณจักเหลือจัก50เซนเที่ยงหัวเขานี่ก็จังสิเศร้าแต่ว่าบรรยากาศก็ครึมๆคือฝนที่ตกนี่ล่ะ
เฮ้ยฝนลงเม็ดเด้บ้านเฮา
เจ้ อยู่บ้านเฮา
วางแต่
ข้าวหัวเขาคอกทันที
บ่อยู่พี่บ่เป็นหยัง แต่ว่าพี่น้องวัยรุ่นพร้อมทีมงานนี่ล่ะฝาก ไปเบิ่งช่อง หรือว่าติดตามช่องเบ้าแอลูกน้ำโขงนี่เด้อครับ เพิ่นสิเกี่ยวกับหาปูหาปลาอยู่น้ำโขง ก็อยู่หันแน่นี่แน่บ่อนแม่น้ำใหญ่ๆจังขอไปเบิ่งเด้อพี่น้อง FC สุหมองสุบ่ละครับ
พ่อน้องไผ่ล่ะพี่น้อง
ฝาก แม่นพอน้องไผ นี่ล่ะ
ฝากแน่เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจนะ
โอ้เป็นได้
<laughs>
ทางไหนวะกับเที่ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ฝากนำเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเราก็สิพา ตามไปเที่ยวลาวพร้อมแล้วอ่ะ
กด
เบิ่ง
ไปหาพี่น้อง
ไลค์กดแชร์
หาปูหาปลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ทางฝั่งลาว
เบ้าแอลูกน้ำโขงครับ
ลูกน้ำหก
ย่ำก็แม่นนักมวยเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากเป็นกำลังใจแน่เด้อจ้ะ
ช่อง YouTube พี่น้อง
เอาได้ก็
จ้า
ขอบคุณล่วงหน้าครับ
ขอบคุณหลายเด้อจ้า
ครับ
จ้า
บ่ได้ปิดคลิปเด้อพี่น้อง
มาลุ้นกัน
ขอบคุณที่ติดตามให้
มือนี้คือสูบให้ลงประมาณจักเม็ดหนึ่ง2 เม็ดนี่ละเม็ดกว่าๆนี่ละก็สิปิดไว้เรื่องบรรยากาศพอดีจะติดตามกันยาวๆครับ
จ้า
มาลุ้นกันจ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอเด้อพี่น้องมื้อนี้
หมานบ่หมาน
สิพามาแท่งปลาไหลก่อนติลงรุ่นมื้อนี้
สูบน้ำก่อน
สูบกันมึงกับ
สูบน้ำแล้วก็
สถานการณ์มึงสภาพสิ่งแวดล้อม
เบิ่งสถานการณ์ฝนก็
งาน
ใกล้ตกแล้วพี่น้องรอลุ้นนำกันจ้า
ลงทางนั้นเด้อ มื้อนี้พอดีไป
สวัสดีแล้ว
พี่น้องมาแค่ปลาไหล
หวัดดีแล้ว
พี่น้อง <laughs> วันนี้สิพาพี่น้องมาแท่งปลาไหลใส่ล่ะพี่
เจ้านี่แหม่
อืมหูปลาไหล
น้อง
สุภาพเนาะ
โอ้ปลาไหลเด้อพี่น้อง
นำหมด2 เทีย 3เทียดิ
ก็ยังที่วางนะพี่น้อง
สวัสดีแล้วจ้าสวัสดีแล้ว
เอาแม่งไฟถือของเจ้าถือ
ตัวยามมื้อเอิ้นน้ำทันได้บกคักดอกพี่น้องเอ้ยเอาพี่รุ่นส่วนไหลเอาปลาไหลก่อน
แล้ว ว่าสิเอาปลาไหลก่อนติ
บ่มันก็สิบ่บกแล้วมันสิ
แม่น
ลงก่อนพุ่นเด้
มื้อนี้แม่น้องไผเป็นผู้ลัด
นั่นน้ำพี่น้อง
แม่น้องไฟมาทางพี่
ปลาไหล
รัด ผู้รัดก็มีเด้อพี่น้อง
เอา เอาทั้งนั้นเหรอ
มันเพิ่งนั่นนั่นนั่น
เป็นหยังแล้วนี่
นั่นแม่มันกิน
ใส่ล่ะ
ขึ้นมาแล้วน้ำ
เดี๋ยวเด้อบ่ทันได้ตั้งท่าอยู่
น้ำ
เอา
เอา เร็วๆเด้อคันมันแล่นไปแล้วบ่ทันดิ
เนี่ย น้ำขึ้นเรื่อยๆถึงหูอยู่มันน้ำมันออกมาเรื่อยๆนะปูนั่นน่ะ
มันแท่งถือคู่มันบ่ เนี่ย
มันออกมาเตรียมเด้อ
เอา นั่นนั่นนั่นเตรียมเด้อน่ะน้ำพุ่ง
เดี๋ยว มัด หัวผ่าก่อน
น้ำพุ่งขึ้นมาแล้วพี่น้องนั่นนั่นนั่นแท่งถือหูมัน
กูว่ามันแท่งถือคู่มันเด้
นี่ละ
ก็ถือหูมันล่ะนั่นน่ะ
เนี่ยไปทางนี้มึง
ถืออยู่
น้ำมัน
ทางพุ่นล่ะ
แต่ว่ามันไหลไปเรื่อยๆนะปู
น้ำมันพุ่งออกมาแล้ว
ไอ้ปุ้ยพุ่นนั่งพุ่น
คนละทางเออ
เออนี่บ่นี่
นี่ละถึกแล้วให้ยายจิตเป็นผู้รัด
ว่าอยู่ เอาพ่อก่อน
เป็นซอยกัน
เอาขึ้นก่อน
ตัดได้ไง เขานี่หูหนึ่งปู เนี่ยปูเหยียบน้ำพูดพูดดิ
น้องแลนลงเด้อ
เอามา
มันเรียนมันก็เอา
แม่ดอกไฟได้แล้ว พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาคุณ
โอ้
เอา
เนี่ย
โอ้ยบ้าปุ้ยเอ้ย
พี่
แม่น้อง
แม่น้องไป
โอ้
แม่น้องไปตื่นเด้อพี่น้องตื่น
ย
เรียนจบนี่บอก
ใกล้ตัวตื่นท่านอยู่พี่น้องเอ
มันสวย้
ย
เนี่ย
สวยสวย
สวยสวย
เอ้ยแม่มันกินนี่ละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวนี้มันท่านพ่อดิ
เกือบมาสวยแล้วแลนลงมา
บ้านแม่มันกินหูเวเลย
แต่ว่าแล้ว
บ่แม่น
ยากระเตือนเบิด
ลงเสร็จแล้ว
เปิดกล้อง
กำลังจ้องอยู่ซั่นเด้
เปิดกล้องก็สิบ่ทันพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ได้
พูดนี่ไปซื้อ
เปล่า เอ
สวยสวยเนี่ยยินบ่สวยอยู่
อ เอ้ยแลนตัวลอยแค่ตัวแม่น้องไปทันอยู่
นี่สองสั่น
มีมือโกเด้อพี่น้องมื้อนี้ กันว่ามีมือโกเลยลงน้ำแคม
บ่ได้ดอกว่าหั่นคันบ่มีแม่น้องไผ
เออบ่ได้ กันว่ามีตะไคร่นี่แล้วได้แล้วพี่น้องมื้อนี้
ไอ้เย็นเย็นแล้ว
ไปฝีมือแล้ว
ฝีมือรัดดีๆแล้วบัดนี้
เอา
ทั้งเสียงทั้งย้านบ่ทัน
พี่น้อง
ทั้งยานบ่ท่าน
ทั้งย้านปลาไหลทั้งย้านบ่ทันปลาไหล
โอ้ยพี่น้อง
เดี๋ยวมันได้ดี
ย่านก็เลยเศร้าย่านเลยพี่น้องเอ้ย
หูเว
ว่า
มิงมิงก็ทำเศร้าอยู่
ห้องน้ำปลาไหล เอามาลุ้นน้ำกันอีกพี่น้องรัดดีๆแล้วบัดนี้
ใหญ่ยินบ่
นี่ตัวกูดิ ยกมึง ผมเลิกแต่
มันเลย
บอกว่าพี่น้อง
เฮ้ย พี่น้องเอ้ยแม่น้องมาหอดแม่น้องไฟดอกแม่มันสิเอาก่อน
มองฟังไปล่ะ เอา
โอ้ย โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ผู้เดียวกันบ่เนาะ โอ้เดียวหมดตีนเตี้ย
ตัวสำคัญเลย
มาหอดแม่น้องไฟซ้ำ
ตัวงามอยู่
ตัวงามตัวงาม
งามงาม
โอ้ย
วันนี้ตากล้อง
เกือบ
สองตัวสองแต้มแล้ว
วันนี้ตากล้องอันห้อง
ผู้ใด
สิบ่ทัน
หูเข้าเลย
หัวเรากัน
อ่องรัดตัวน้อยหยัดไปก่อน
หูเข้าเลยตอนแรกหูแบกข้างเดียวบัดนี้
ก็แหวเลย
พอดีเลย พอดีแม่ใหญ่เนี่ยไปเยี่ยมหัน
จังซั่น ยังไม่ยัง
บ่ได้
สวย
มองนี่ติปลาไหลอ่ะห่วย
หูปลาไหล
เออ
แม่นเหมือนละนี่ย่าลงมาพี่
เตรียมฟาดตากล้องเลยบัดนี้
เดี๋ยวย่าก็อยากเห็นนะโม ย่านพี่น้องบ่เห็น
อันนี้เดี๋ยวห้อยหูหนึ่งที่นี่หูแม่น
พี่น้อง
แม่นหูนี่หูนี่หูนี่
อันนี้เขาจกเอาเขาจะได้จก
ใช่ ของเป็น
ข้างหวานละเนี่ยพี่น้องเขาว่า
แม่นสิ
แม่นบ่
เนี่ยมันว่ามันอยู่
เผลอบ่ได้เด้พี่น้องเผลอบ่ได้
นี่ได้หูนึงอ่ะเฮ้ย
นี่แม่ปุ้ยมันนอนนี่ไหม
ลาเด้อลาเด้อทั้ง
เผลอบ่ได้
เอาทั้งนี้ว่าทั้งแย่งนี่แม่ ก็ต้องแท่งมาเรื่อย
แม่น้องไอ้เผลอเนี่ยเราพ่อโลด
เดี๋ยวเนี่ยค่ะ
มังหันเผลอยาเผลอสองรอบเด้มังหัน
อันนี้พ่อ
พ่อสุดรอบ
เสียอีกแล้วนะ
แม่ยัง
แหลมอยู่
เอา
ถึงปุ้ยวะถึงปุ้ยเหรอ
ถือบ่
ถืออยู่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
นี่ละสี่แหลมอยู่ที่นี่ครับคนละจ้ะ
อยู่เลิกบ่
มันเลิกดอก
บ่บ่เลิกเด้ตีน
มันเลิกดอก
สี่แหลม
ลัดเลยจิตลัดเด้อ
เอาละ
มันละดอกมันอยู่แหลมอยู่
เอาลัด
ว่า
ตีนแหลมปืดไปหนึ่ง
ลัดแล้ว
หาเทียบหาดมาหาเทียบหมูยำอยู่นี่ลงไป
ค่อยๆถึงแล้วถึงแล้วเบา
ยาอย่าเหยียบหูนั่นนะยา
ไม่เหยียบดอก
อย่าผ่อนคลายได้ยาสิห่วยสิ
เหยียบขาเดียวนึง <laughs> อย่าเหยียบขาเดียวนึง เอา
ถึงแล้วเบาถึงแล้ว
หอดไป
ถึงแล้ว
ถึงแล้วน้ำปุด
พี่น้อง
เป็นไงบ่
นี่ขา
สมูบ่โอ้
ถึงยังโอ้ตัวบักใหญ่พี่น้อง
ทำกันทำกัน
งามคือกัน
ปาด
ปล่อยเลย
ตัวบักใหญ่ปาดเอาเนี่ยมาใส่โอ
โอ้สี่ได้ไหม
เอา
้
สี่ได้ไหมสี่ได้ไหม
นั่นใจเลย
พี่น้องตัวบักใหญ่
เอา
เลย
ปึ๊บ
ป
เอาละ
เอา
าด
เรียกยัง
สี่ได้ไหม
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่เอาเลือด
แจ็คแล้ว
เลือดปลาไหลเลยแล้วแห้งถือเนาะ
คือขายานี่ล่ะ พี่น้อง
โอ้ยบ่ได้มี
มันลุ่นต่อเด้อจ้ะ เผลอบ่ได้เผลอแน่พ่อโลด
เสือนี่ฮะจะปุ้ยตีนออกนะ
เผลอบ่ได้พ่อโลดปัตตญาเผลอ
เสือนี่นะ
พี่น้อง
นั่นน่ะน้ำปูดปูดออกเห็นบ่น่ะ
ระวังเด้อระวังเด้อผู้ลัดข้างล่างเอา
ลาเด้อ
ลื้อขึ้นไปแม่วสิน
มาโลด
เอามายังเฉียด
บ่ให้ลงน้ำก็แล้วกัน
ฮะ
บ่ให้ลงน้ำก็แล้วกันแล้วอ่ะ
คนอยู่เตี้ยแต่ว่าปลาไหลลงเตี้ย
<laughs> คนบ่ลงแต่แค่น้ำ
ตัวเดียวกันอยู่
ยาเราด้วยนะ
ลัดดีๆเด้อ
ลัดอยู่
ปวดได้
มาโลด มันบ่มูดอกในน้ำ
น้ำกำลังพุ่งพี่น้องใส่
มึงน้ำมึงน้ำ
เวลามองน้ำคุณมองน้ำคุณ
ปุ้ยตีนออก
นี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่ง
แท่งไก่เบิ้ง
พี่น้อง
ถอยแล้ว
น้ำกำลังพุ่งลวกๆอย่าสะโดดลงออกมาใส่นี่เด้อพี่น้อง
แท่งไก่ลองเบิ้ง
ออกมาใส่ กล่องบ่ได้เด้
เดี๋ยวเรียกลวงเดียว
มึงคือนี่กันนะ
<laughs>
คุยแท่งมันโง่ไปสิ แม่นมาละ อะไรขึ้น
ฮะใส่
หางแล้วหางแล้ว
นี่หาง
ใส่หาง
เอา
นี่ในบวกคู่นี่นี่นี่
เอา โอ้ย
นั่น
นี่นี่นี่
นี่เห็นหางแล้วลัดลัดลัดไอ้
นั่นฮะ
จ่อๆดู
จิตลัดเอา
ถอยถอยปุ้ย
เอา
ยับเข้ามาใกล้ใกล้ใกล้เนี่ยเพียง
เอานี่ละ
เอาคืออยู่ไกลเถอะ
ถอย
โอ้ไก่
มาเทียมมันแลนลงมา
ถอยถอย
นั่นพี่น้องเห็นบ่นั่นพุ่งพุ่ง
โค
ถุยอีกแล้วพี่น้อง
พุ่งนั่นนั่นรอเด้อพี่น้อง หางสิออกมาทางนี้ละ
หางโคแล้ว
ถุยอีกแล้วพี่น้อง
นี่นี่นี่
เอานี่
นี่
เออ
นี่
บ่ได้อยู่ดีหรอก
ฮะ ว่ามันสิยัง
แม่
เออ
บ่ล่ะฮะ
เอา
เอา
คักคัก
หกแผล
เออ
ฮะ
โอ้ยอย่า
เออ
ปาด
ถอดเร็วแม่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอาบ้าปุ้ย
โอ้ย
นั่น
โอ้ยอยู่แล้วคือกันละ
ฮะ
อยู่แล้วพะนะ
อยู่แล้วติ
เอาบาด
เอาอยู่พุ่นติเอาขันอยู่แล้ว
เสียมเสียม
ได้ละเสียม
ที่บ่หกแผลมึงก่อน
เอาถือหอดสามคนสิเฮ็ดจังไดอยู่กัน
โอ้ยบักไหลแผลเลย
โอ้พี่น้อง
เอาเสียมบ่
เสียมเสียง
เสียมมาก
เสียมบ่
ไม่ข้อน้อยย่านเด้นี่
โอ้ย
บ่เรียนติ
ดินมันแจนอยู่ดินมันแจนอยู่
เสียมเสียม
ยกก่อน
ทางนี้เด้อโอเคไม่ต้องขออนุญาต
เฮ้ยก็เป็นแจ้งถึงแล้วกันกากันกำดอกว่าที่เอาอย่าแจ้งแหลมคันโค้ยโคตรแหลม
พี่น้องอ๋อ
พูดไหม
ผู้รุ่นไปละเอ้า
ถึกทั้งสองคนติ
ยับไปพูดไหมปุ้ย
พี่ปลาไหลอยู่พี่
สองกันแล้ว
เอาทั้งสอง
ปลาไหลอยู่หันบ่แม่นติ
แม่น
บ่อยู่พี่
จบเลยบ่นี่
เอามือบัดนี้มือบัด
มืออยู่นี่บ้าปุ้ย
ผู้กำกับหลายแท้ๆพี่น้องเฮา
รุดหัวแผลบ่นี่จี
หลายแผล
รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
วางเลยบ่
โอ้โหบักหลายแผล
โอ
พี่น้อง้
ข่อยว่าแล้วมาหลายแผล
โอ
ถอดพยรุ่นถอด
ก่อนแล้วเนาะ
้ยพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะพูดอ่ะ
เดี๋ยว
เปิด
โอ้ยพี่น้องเอาพี่น้องเฮาเบิ่งนะ
เอ
หนึ่ง้
ยเอาคืน
สองสามสี่ห้าหก
เอาขึ้น
เอา
แผลเจ็ดแผล
มาปุ้ย
วัยรุ่นนั่นทีเดียวเด้อ
โอ้ ยเทียเดียวหนึ่งเด้อเทีย
เอาไว้พี่น้องเฮาเดี๋ยว
เออ
ถ่ายรูปกันเซลฟี่ก่อนเย้
เอา
เฮ้
เอามาจ่อ
พี่น้องหูปลาไหลเด้อพี่น้องนี่
นึกกันได้เมื่อกี้
เอา มาลุ้นหูนี่นะกันเด้อพี่น้องว่าสิมีจักโต
พูดทั้งคุณละ
ฮะ
ถึงแล้ว
ฮะเอามาถึง
เ
โอ้แหลมไปมาแม่มาเบิ่งพี่น้อง
แล้วแท้ ใส่ใส่ใส่
มาบังแหลม
พ่อพ่อ
ฮ้ยแหลม
ค่ะแลน
พ่อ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 
จอก
พ่อ
แล้ว
ใจเหลี่ยมเสียม
ใส่
เฮ้ยหลุด
ฮะ
หลุดแล้ว
รุ่นซ้ำอีกไหมซ้ำอีกนะ
โอ้ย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 นี่หาง
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หาง
หางหางหาง
ออกเด้อ
บาดเด้อโอ้
หางหาง แม่นออกไปโอ้ย้
โอ
โอ้ยมาหอดแม่นออกไปแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ อันนี้ยังสี่ได้ไหม
พี่น้องข้าวเดียวได้รุ่นหูบักใหญ่โอ้ย
บ่มีพลาดบ่มีพลาด
ง่าย
ไปหูได้อีกเข้า
ผู้นี่แม่นบ่นี่
มีอีกบ่ใส่บ้าปุ้ย
เอานี่ก็เขียน
ฮะเอาหูใดก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
อันนี้ละ
เอาหูใดบ้าปุ้ย
แม่นบ่นี่
เนี่ย
แล้ววันที่พี่พ่อนสับไปไหม
นี่พี่น้องหูหนึ่งแม่น
แม่นบ่
แม่นบ่
บ่แม่น
แม่นสุดแล้วติ
บ่แม่น
สุดแล้วสุดแล้วเอาหูไหม โอ้ย
บ่ได้เกิดเลยข่อย
โอ้ยอุตส่าห์หูใหญ่ๆมาจองไว้ก่อนหมู่ติ
เออ
แม่ว่าสินเพิ่นมาแท่งก่อนซ้ำ
แม่มันสินเด้ออันนั้นเสียบไม้ไว้
อ๋อแม่ว่าสินเป็นผู้พ่อ
ตัวใหญ่ก็มูทำนะ
เอ
ถึง้เอาอัน
ย อุตส่าห์ว่าสิเป็นพระเอกพี่น้อง
หางูแล้วก็เอาไม้เสียบไว้
เอาไปละ
เดี๋ยวหู้ไหมหู้ไหม รอลุ่นหู้ไหมเด้อพี่น้อง
โอ้รับเกี่ยวเลยมัน
แม่นอยู่พี่น้องบ่นี่
ตัวนี้อยู่กันนะ
แต่มันลงอุ้ยมึงนี่ลง
พี่น้องมิดหูบ่น้อ
มีดิต้องมีละเนี่ย
หนีไปแล้ว
นี่อุ้ยหูเห็นบ่
ดับเคียงสูบน้ำนะเอานี่ตัวหนึ่งออกมาแล้ว
แม่นบ่
เอาย่ายา
<laughs> ปลาปุยตัวน้อย
ไอ้ปุ้ยมาหุ่นขึ้นไป
ปล่อยไป
เอาแหลมติ
แน่ปุ้ยมันละ
แหลมหลาเด่น
ใส่ละหูหนึ่งอ่ะ
แม่มันกินเหยียบลมบัวลงนี่
คุณ
ใส่แม่มันสินหูหนึ่ง
นั่นละ
อ๋อเนี่ยหูหนึ่ง
คิดว่ามันแมนอยู่ล่ะมันลมลงนี่ล่ะไง
โอ้ย นั่นหูนั่นอยู่หันยาว่า
ส่วนน้องไม่ใช่ตูด
เอา
พี่น้องมาลุ้นน้ำกันหูนี่ ได้บ่ได้
เอา
ดึงลูก
พ่อบ่ว่าติ
เอาเด้อบ่นี่
นี่มันออกแล้ว
ไผสิได้บ่นี่ฝ้าวแท่งเด้อบ้าปุ้ย จ้าแม่มันสินเอา
ก่อนอยู่ติ
โอ้ก่อนด้วยสิ
ปากกัน <laughs> เอาปากกันหู้ก่อนเด้
จับลงไปสองบาทนี่
พูดไปทางไหนเนี่ย
จักว่ามันไปยังสี่แหละหลดไปยังสี่
เนี่ย
เพราะว่ามันล้มลงหนีไง ล้มบัวลงเลยเนี่ย
บ่
คือมันหูเก่าหรือลู่ไหมหรือลู่หยัง
อยู่นี่ บู
หลายหูออกแล้วมือ
ลูกเก่านี่ละ
ออกแล้วมือไปมันจะว่าแท่งที่หลัง
หูเก่า
<laughs> เป็นย่านบ่ได้เนาะ
หูเก่าหูเก่า
ขาดแล้วขาดแล้วระวังระวังระวัง
ระวังนะ
ขาดแล้ว
เอา
ระวังระวัง
ระวังอยู่
นั่นน่ะปูดปูด
มาแล้ว
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
เห็นบ่
นั่น
นั่นว้ายพี่น้องลัดลัดลัดไปลัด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 โอ้ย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 พี่น้อง
ว้ายมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย
พี่น้องเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หญิง ดูมือไว้ครับ
พี่น้องโอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
มันติเข่าอยู่แม่ว่าสีมาจับก่อน
แม่มันสิจับเอาก่อน
มันลงทางใต้รางพุ่น
ลงแต่ล่างเลยนี่ได้หู้คนตัวหัวก็ไปรุ่น
ระวัง
บ่มันสิเข้าอยู่
หูว่าหัน
เจ้
ห้วย พี่น้อง
สวยเปิดรถไว้
มันสิเข้าอยู่พุ่นนะมันลงรางพุ่นนะ
มันค่า
โอ้
นั่นอีหลี
นี่ไว้
ย
นั่น
นั่น
นั่นโอ้ยเอามายังบ่ปุ้ยโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้นั่นโอ้ย
เอา
นี่แหละมันออกหูนี่แล้วว่าหั่นน่ะ
ตอนแรกว่าสิปล่อยแหนนั่นเขาละแต่ว่ามันลงทางใต้พุ่นนะ
ไปงาน
เอา
อุตส่าห์ว่าสิลัดอยู่นี่
จำมึงอีกคนนึงเดี๋ยวมีอีก
แม่นอยู่
ไปไปหูได้อีก
เดี๋ยวหาก่อน
เอา รุ่นอีกพี่น้อง
เย็น
โอ้ยบ่ผาดจากหูพี่น้องเอ้ย
มันออกใจว่างหันนี่ดิ
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
ที่นี่
ขลัดปลาไหล
เป้าน้ำปลาไหล
นี่ล่ะ นี่ล่ะลูก
หันว่าหันแล้วสวมมาเดี๋ยวมันฆ่าทอ
เนี่ยมันติดขอบมันติดนี่
มัน อันติดทออยู่
มันติดมันเลยลงลางพุ่น
พี่น้องอ๋อ จังไดก็ได้
มือคือกันเลยที
จังไดก็ได้แล้วล่ะ
ปลาไหลตัวงามครับ
เป็นจังไดก็ได้
แม่น คือน้ำมันสาร
มันจะตัวงาม
พ่อสมพ่อออมดี
ไม่หยัง
เห็นบ่
แม่นบ่ปุ๋ย
แม่นบ่
แม่นบ่แม่น
ถ้าแม่นก็บ่แม่นก็ขาดแล้วนี่
เอา
นี่ซื้อนี่
ย่ำข้างๆกันให้ปุ๋ยอะมันแม่น
เป็นหยัง
ยำมันกันนะ
คืออีเด้สุยว่าหัน
ลัดเด้อผู้สิลัดอ่ะ
เนาะ
ลัดอยู่
มันปัดตัวนึง
คืออีเด้
หาไหมเห็นบ่แม่น
อย่าไปไกลถอเลยเด้อ
ที่เที่ยวเขา
แบกท่อนี้ก่อน
มันก้อนหินพี่รุ่น
ยังปัดอยู่ดิ
มันก็คืออยู่ด้วยนะหัน
อยู่แล้ว
ตัวน้อย
ตัวน้อยนิดติดไต
นั่น
ว่ามันนิดเดียวปล่อยมัน
โอ้ยปล่อยมัน
ปล่อยก็ปล่อย
ตัวนี้ก็สักอย่าง
<laughs> สมศักดิ์ศรี
นี่อยู่นี่ว่าทางปัดอยู่มันขึ้นเลย
พี่น้อง
สิบ่ตัวใหญ่ไปเลย
เอาแม่ปุ๋ย
ยังโอ้นั่นโอ้มันก็คอยไปอยู่
เอา จับเอา
พี่น้องโอ้ เอา
ไปกระตั้งเขาเถอะ
ไปใส่
ไปสั่งใส่ ยังสั่นแล้ว
เริ่มมีตัวติ
ก็ได้รับอยู่ดิ
มันก็คอยลงอยู่เด้อมันโหว่ามีคนลัดอ่ะ
มันจักคือกันอยู่ติ
มันว่าแล่นโยกโยกเลยเด้เนาะ ใส่ละใส่ละเอาเดี๋ยวมาให้เบิ่งนำเนี่ย
เอาแม่บ่ปุ๋ย
พี่
ใส่ละ
พูน่ะพูน่ะ
ใส่ละโอ้พี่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 เอาพี่พี่พี่แม่มาสิเอา
พี่ไง เอาเอาไง เอาไง
นั่นเห็นบ่
โอ้ย ก็สิบ่ทันพี่น้อง
เห็นบ่
จับได้อยู่ยังเอาไปใส่อยู่ จับได้ก็ใส่แล้วเนาะ
อยากให้ยิงสมบทบาทเลย จับพยายามทางคุณอีกเนี่ย
ใส่จักหน่อยเนี่ยถอ
เดี๋ยวสิเสียใจ
ค่าเด็กอันนั้นมา
จับพยายามโทษทางนั้นอีกเนี่ย
ยังก่อน
ยำทาง
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
ปุ้ยแล้วไม่ปุ้ยเด้อ
คุณ
เอามาเอาเจ้าคนในเปียงเนี่ย
เอา
พี่น้องโอ้ยตัวนี้พอเอาอยู่
ก็เอาอยู่พี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนั่นโตบักใหญ่โตบักใหญ่โอ้เสียเห็นบ่
มาแล้ว นี่ เห็นบ่
สิว่าจะพูดดังฟ้องอะไร
ได้บ่ ได้บ่ได้บ่ก็สิฮู้ปลาไหลละ
เห็นบ่ เดี๋ยว
มีว่าทาง
แม่หยัง
กันได้เอากระสังก่อน
สังท้องสังท้อง
เดี๋ยว สังท่องจังได
อันนี้
น่ะแม่หยังนั่น
หัวปลาต้น
โอ้
เอาจับใส่ให้แน่จับใส่ให้แน่
อยู่ที่ป่า พี่น้อง เอาใส่ เป็นรุ่นทั้งปีต่อพี่น้อง
โอ้ทางพี่โตหลุมบุบนี่ เดี๋ยวปลามันพูกอะไร
หลุมปลาไหล ว้าว โอ้ยพี่น้องตื่น
ข่อยละพากันเรียนไป
แม่น้องไผ่ตื่น แม่น้องไผ่ไปได้โอ้ยแล่นใส่ยางคัก โอ้
เกี่ยวเป็นงู
พี่น้องเอ้ย
เกี่ยวเป็นสังทองสิ
แม่น้อง
หลังท้องพี่น้อง
แล่นใส่แล่น
มันออกทางนี้
ตกใจ
ปลาไหลโดด
เฮ้ย
ทางนี้แต่ตอนนี้แต่
ว่าดี
เออ
งูปลาครับ
ว้า
พี่น้องนั่น
นี่
บางแน่พี่น้อง
โอ้นั่นนั่นนั่น
เอาไปใกล้ๆ
มั่งแม่น้องไฟจับ
ไปใกล้ๆ
เอาเลยเอาเลย
เอาก็ได้ดอก
หัวมันเนี่ย
เอาเลย
เอา เอานั่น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 
นี่
ตำข่อย พี่น้องกี่ต้มติดตาพี่น้องเห็นบ่
เห็น
เห็นเหรอยังมันยัง
เอาแม่ปุ๋ยเอาแม่
สังทองบ่
เอามันยังล่ะแมวสิน
บัว
ทั้ง
โอ้ของแท้
ของแท้งาม
ของแท้ นั่นนั่นพี่น้อง
เอาไว้
ยาว
ยังไง
สบายใจ
กระสัง
โอ้ย พี่น้องได้อีกแล้วโอ้
เอา
ระวังเจอของดีเด้อแม่ไฟเตือนตะไคร้เรียนลัดงูเด้อพี่น้องหั่น
ใกล้เลย
ว่ามันปลาไหลเนาะแลนลัดทิม
เอาละ
มันยังมาปุ้ย ว้า
นั่น วางสังทอง
ไปก่อนไปก่อนจังซั่นแล้ว
มันได้ไปผู้เดียว
ไปก่อน
ที่นั่งได้ก็ได้พี่น้อง
เอ๊ะ หมูเฮ็ดจังได๋ก็ได้ไปบ่ลึกไงนะ
ที่ดังบุกกันเมื่อหันนี่ ฝีมือเองได้ก็ดังบุกเลย
มื้อนี้กองเชียร์ก็หลายเด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยังเลยก็ได้แล้วอะ
เนี่ยมึงเด้อ
มีกองเชียร์มา
กำลังใจ
กำลังใจ
กำลังใจอยู่ทางเทิง
โอ้มื้อนี้ก็เลยได้หลายกำลังใจหลายเอายับไปแม่มาสิน
เพราะว่ามันควักหยัง
ทางนี้เด้ทางนี้เด้
กว่าไข่ไปลัดปลาไหล
บ่ยำมึงแน่นี่แม่งยัง
ไอ้มันบ่แม่โอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ย
ไปรวด
ไปทางพุ่น
นี่ไง นั่นน่ะไปแล้ว
โอ้ยพี่น้อง เกือบแม่น้องไฟตะไคร้ลัด นั่นหู้แม่มันสีนั่นหู้แม่น
มันเดียวไปปิ้ง เดี๋ยวล่ะ
หู้ปลาไหลหู้งู
สังทอง
หูสังทอง
บ่ล่ะ
ว้ายแม่มันมาอีกแล้ว
นี่ตัวนึงยังอีก
อุ้ย
สังทองอีกสิ
บ่เมียนบ่เมียน
โอ้
ปล่อยไป
ไป
โอ้ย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 แม่ยังมาปล่อยแม่ยัง
ตี
แม่ยังเฮ็ดตี
ปึ๊บ
หัว
ยิงแล้วมันสิบ่ทัน
บ่ตียังไงมันบ่ทัน
ตี ยาว่ามันงู
ตัวนึงไปแล้ว
ตัวนึงก็ออกแล้ว
ตี
ตัวนึง
โอ้ย
คือที่ใด
ไปแล้ว
เออ
เสียดาย
มันจวดไปเลย
เอ้ยเอา
มันอยู่หม่องหญ้าหกๆ
พี่น้อง
แม่น
มันเลยบ่เห็น
หาไปเห็นจังซี่กับบ่ทันพี่น้องเลย
เอาแม่น้องไอ้ว่ามันงู
เก่าฉุกเฉินสิแม่น
บ่เป็นหยังดอก
ยัง
เร็ว
ใส่ละแท่งแม่เอา
ลัดลัดลัด
ไปแล้ว
เนี่ยมาลัดแม่
นั่นเห็นตาหาง
อู้นี่ ทหาร
ฮะ
ลงมาเลยไป
บ่เอาเลย
ใส่ละ มันหูสิ
ยิงเอาเลย
ฮะ
ข้างนี้
พี่ขึ้นพี่
ขึ้นไปพุ่นละ
ลัดได้เด้อลัดข้างล่างได้เด้อ
ขึ้นไปพุ่นละ
ลัด เห็นบ่
นี่ละหูขึ้นพี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่ที่นี่
ใกล้แท้
แท่งเอาฝุ่นห้อยเลียด
คงสิ
นี่ต้องเลียดขึ้นไปพุ่นละ
ห้อยเลียดห้อยแท่งเอาก็ขึ้นไปสูงแท้
โอ้เดี๋ยวเสียม
ห้อยแท่งถือกอยู่นั่น
ขวดเอา
ไปใส่ละปู
มันนี่ละ
วันนี้นี่ลงแล้วนะพี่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 นี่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 เอา
เฮ้ย โอ
พี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
้
ว้าวตัวใหญ่
พี่น้องโอ้
สี่ไหม
เอ้ย
ยันสินได้ พี่น้อง
จ่าจ่าเลย
พี่น้อง
ยันสินได้โอเค
เอาได้ก็ได้
โอเคเนาะ
จัดไป
ได้ก็ได้เอา
ได้
เอาหัวลงก่อนให้แม่
อยากเอาหางมันเป็นหยัง
เอา
มันบ่ลงนี่ละตีเอากัน
เป็นข้อมันลง
เอาพี่น้องเอ้ย
ผมก็
ว่าใส่ตึกหลดหมุนจิ้วเลยไหม้
เอ ยพี่น้องจังซั่นแล้วมันอยู่หม่องนี้ติเนาะ
ตื่นเต้นเอาขึ้นไหม
เดี๋ยวไว้อีกเลย
เอาไหมเอาไหมฮะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีก
นี่
นั่นแม่นอีกแล้ว
เอา
อยู่ละสิ
เอา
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 นี่ละ
เอา
เอาขวดมาแล้ว
ว้าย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 พี่น้องพี่พี่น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 ี่
ไปแล้วนั่นว่าตัว
เนี่ยเรียบร้อยเห็นบ่
โอ้เรียบร้อยเห็นบ่บ่ได้พูดสิได้อยู่
ไปได้นี่
มือโกมือ
ทางพี่
ไป
พูดสิได้อยู่ทาง
โก
ไปรุ่นเร็วกว่าไหนน้ำมู
พี่
เอา
อุ้ยนี่นี่นี่อีกเจ็ดนี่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 เห็นตาหางไอ้ลัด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 เห็นตาหางเห็นตาหาง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใคร อีกแล้วอีกแล้ว
นี่นี่เจ็ดเนี่ยนี่นี่หัวอีกเจ็ดนี่หัวนี่ละลงไปนี่นั่นนั่นนั่น
นี่ใส่ละไปใส่ละ โยมา
พี่น้อง
โอ้ พอใจ
เตรียมหน่องกันสองคน
สองตัวแล้ว
พอใจ
สองตัว
ไม่งานนี่
เอา
เราพอใจ
เอาขาดมาดู
พี่น้องพอใจ
เดี๋ยวเมืองหนาเราเนี่ยนะเราหัวพี่น้อง
น่าดีใจเนาะ
เราดีใจแฮะ
โอ้ยก็ดีใจเนาะดีใจมาเจ้าของพ่อ
พ่อ ดีใจว่าเจะของพ่อนี่เลยดิ
กัน
นี่นั่นใส่
ยื่นไกลที่เลยนี่
ไม่หยังอีก
อีกบ่
ใส่
เที่ยพักบุ้ง
ดีใจมาเจ้าของพ่อไม่พี่น้อง
ตัวมันอยู่รถไถถึง
โอ้ยเอา
เอารถไถนี่จะเปลี่ยนไง คือพ่อแต่อยู่น้ำรถไถนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กันกำอยู่ดิมันอยู่น้ำหล่อรถไถ
พี่น้องเอ้ย เอามาดูนกกระดิกพี่น้อง
นี่หัวติด
โอ้ยเนาะ
ไปพาพี่น้องเขาไปใกล้ๆเบิ่งไกลๆ
มาไก่บ่ได้ยังถึก ด้ามเสียม หางเอียง
ท่านใดดอกก็
เฮ้ย
โอ้ยหางเอียง
ปลาไหลน้อย
ฮะ
ปลาไหลน้อย
อุ้ยหางเลยอุ้ย
ตัวน้อยโอ้ยพี่น้องเอาตัวน้อยตัวน้อยเอาไหม
ตัว น้อยตัวน้อย
อุ้ยหางมันอุ้ย
มันแม่นบ่
โอ้กับปลาไหลเลยนี่ตัวน้อย
แม่น นั่นแม่ตัวน้อยๆแม่
เทื่อ
เอาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันบัดนี้
ก่อน
ฮะสิเต้พี่น้องเบิ่ง ว้าด
เอา ห่วยมันติด แตะหมู่บ้านอยู่ติวัยรุ่น
สิได้จักลูก
คนที่หาโลวะ
โอ้ยสิหันเราคือหมู่บ้านเนาะ
ได้อยู่
ที่เหรอนี่
ปลาคอไว้หันละมาปุ้ย
ผู้ที่หรือหา ผลงานเขาคือเก่าหรือหมุนคือ
ว้
พู้นน่ะพี่น้อง
ปลาคอหรือปลาไหล
าดพี่น้อง
เอามันออก
คือว่าได้หลายครับ
ผลงานฮะ
มันออกเพี้ย
ใส่ออกเอามันออกได้จั่งใด
มันออกอยู่ติ
มันหลุด
อ๋อตัวน้อย
มันไม่ห่วน
อืม
หูขาดหูขาด
เตี้ย
ขาด
เพี้ยมันออกอีกแล้วเพี้ย
เอา
เอา
โอ
จับใส่เลย
้ มันปองใหญ่
มาเบิ่งไป
เบิ่งละเด้ล่ะพี่น้อง
3 โลขึ้นอยู่หรอก
แม่น
3 โลกว่าเนาะ
3 โลขึ้นอยู่มันตัวใหญ่ไหม
ว้าดพี่น้อง
ถือว่าหลายอยู่ครับ
มันพี่น้อง
หมานอยู่ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ถือว่า สุดยอดครับหมาน สาพันหนึ่งจะได้ขอบคุณแฟนคลับสมองสุบอลแล้วครับที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจอย่าลืมเด้อพี่น้อง เบ้าแย่ลูกน้ำโขงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้น้ำเนคลิปนี้มื้อนี้ผมรุ่นพร้อมที่งานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากแหน่เด้อ สวัสดีจ้า
นิดเดียวติ
สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งมวนเด้อจ้ามื้อนี้
เหงื่อแตกน้ำกัน
รุ่นน้ำปลาไหลจ้ะรุ่น
เหนียวแตก
เหงื่อแตกกับพ้องกันติ
<laughs>